ดูไม่ได้เลยขยะลอยเต็มบ้าน
อืม
แม่ไปดูตู้หนูหนู
ดีนี่เก็บวันนี้มันเก็บไปรอบแล้วเนี่ยยังแล้วมันก็มาใหม่ กล้องตอนนี้ก็ต้องปั๊ม แล้วไม่ก็ไปบ้านญาติ
ได้เอาไปสามทีเดียว อยู่ตรงไหน เพราะว่าเดี๋ยวมันมี
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วท่วมโอ้โหปีนี้ท่วมเยอะท่วมเยอะมากปีเนี้ย ท่วมจริงๆเลยอ่ะ ไม่เคยท่วมขนาดนี้อ่ะ ตรงนี้กลางป่าได้คิดดูนะถามคนนั้นก็ด้วย
และขนาดเนี้ยต่ำขนาดเนี้ยไอ้ตรงนั้นน่ะยิ่งขนาด
เออ ว่าเนี่ย กลาง
คุณย่าครับที่นี่น้ำท่วมบ่อยไหมครับ
ถ้าฝนตกหนักก็จะท่วมอะค่ะแล้วพอน้ำมาระบายไม่ทันอ่ะแต่ปีเนี้ยท่วมเยอะกับเพื่อน ท่วมเยอะมากเลยอ่ะปีเนี้ยข้าวของเสียหายหมดเลยในบ้าน
ผมก็ย่าสาเหตุที่น้ำท่วมเนี้ยมาจากสาเหตุอะไรบ้างครับ
ก็เหมือนว่ามันระบายออกไม่ทันอ่ะ มันระบายออกไม่ทันแล้วบางทีน้ำมันก็สวนเข้ามาอีกจากท่อมันสวนเข้าบ้านอ่ะแล้วน้ำถนนก็ลงบ้านอีกมันก็เลยท่วมกันใหญ่เลยทีนี้
หมายถึงว่าถนนเอ่อท่อจากข้างนอกใช่ไหมครับ
ท่อจากข้างนอกมันแบบน้ำในถนนมันจะลงท่อใช่ไหมแล้วมันออกไม่ทันแล้วบ้าน บ้านนี่มันต่ำมันก็ย้อนเข้าบ้านป้าด้วย แล้วน้ำฝนมาด้วยไงมันก็เลยท่วมกันใหญ่เลยทีนี้
อันนี้ท่วมมาแล้วกี่วันครับ
สามวันนี้แล้ว
วันนี้วันที่สามแล้ว
ท่วมวันที่ สามวันแล้วอ่ะ
วันแรกเป็นยังไงบ้างครับ
วันแรกท่วมครึ่งนะเนี่ยเนี่ยขอบหน้าต่างเนี่ยหมดเลยอ่ะ ท่วมเป็นขอบ
ก็ยังไม่ลดเลย
ไอ้หัวตู้เย็นยกไม่พ้นเลยอ่ะ
ได้ยินว่าข้าวของเสียหายบ้างมีอะไรเสียบ้างครับ
ก็มีตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าแล้วก็จักรเห็นไหมเมื่อกี้จักรอ่ะหมดเลยน่ะ
โอ้จากคุณย่าเก็บเอาไว้นานแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ธรรมดามันไม่เป็นไรจ้ะพอโดนน้ำแล้วทีนี้เราไม่ทันดูไงไปหมดเลยจักรเสียหมดเลยน่ะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของที่นอนที่เนินหมดในห้องตามห้องอ่ะ หมดเลย
เสียหายหมดเลยห้องน้ำเป็นไงบ้างครับ
ห้องน้ำเข้าไม่ได้
ตอนนี้เข้าที่ไหนครับ
เราไปใส่นู่นน่ะบางทีเขาก็ไปบ้านย่าเขาข้างนอก พอยังอาบจะเข้าไม่ได้กันเลยอ่ะ
อืม อาศัยว่าญาติรอน้ำลดนะครับ
นี่แหละอาศัยบ้านญาติเอาตอนเนี้ยนะ
ตอนนี้อยากให้มีการแก้ไขแบบไหนบ้างครับ
ก็คือว่า จะทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมบ้านน่ะ เพราะว่าท่วมทีก็เดือดร้อนแบบเนี้ยอยากให้พวกที่เขามีความรับผิดชอบตรงเนี้ย ให้มาดูเรามั่ง ท่วมแบบนี้ทุกปีทุกปีมันก็ไม่ไหวอ่ะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงมาของก็ย้ายไม่ทัน พยายามย้ายแล้วนะ ทุกปีอะมันย้ายทันแต่ปีนี้ย้ายไม่ทันเลยอ่ะมันมาไวมากอ่ะ แล้วมันก็ท่วมนานเนี่ยเที่ยวเนี้ยธรรมดาท่วมวันก็ยุบแล้ว เที่ยวนี้ไม่ยอมยุบเลยเนี่ย